ปิดกระเป๋าตังค์ทีไร ใจหายทุกทีเลยนะคะช่วงนี้ ทั้งที่แบบข่าวก็บอกว่าเงินเฟ้อติดลบ แต่ทำไมหลายๆ คนรวมถึงตัวเราเองด้วยเนี่ย ยังรู้สึกว่า เฮ้ย ค่าใช้จ่ายมันหนักจังเลย เงินไม่พอใช้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ ความรู้สึกที่มันสวนทางกับตัวเลขเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากเอ่อทั้งผลสำรวจความรู้สึกคนไทยจาก Market Buzz นะคะ แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดเลยจากกระทรวงพาณิชย์ มาดูกันค่ะว่าเรื่องจริงกับตัวเลขเนี่ยมันต่างกันตรงไหน แล้วเราจะเข้าใจสถานการณ์นี้ได้ยังไงดี เริ่มที่ตัวเลขทางการก่อนเลยนะคะ ล่าสุดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่มันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งห้า นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อนมันลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าติดลบเป็นเดือนที่ สี่ ติดต่อกันแล้วล่ะครับ
ติดลบเดือนที่ สี่ แล้วปัจจัยหลักๆ คืออะไรคะที่ทำให้มันลดลงขนาดนี้
หลักๆ เลยก็คือกลุ่มพลังงานครับ พวกน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าไฟฟ้า แล้วก็มีพวกราคาอาหารสดด้วย โดยเฉพาะผักสดผลไม้สดหลายรายการเลยที่ราคามันลดลงมาต่อเนื่องนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าเราลองไปดูไส้ในลึกๆอีกนิดนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้น อย่างราคาพลังงานที่ลดลงเนี่ยเอ่อส่วนหนึ่งก็มาจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเองที่มันต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน อย่างก๊าซโซฮอล์นี่เอ่อเทียบปีต่อปีถูกลงไปเกือบ หก บาทเลยนะครับ
โหหกบาทเยอะนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็บวกกับมาตรการของภาครัฐด้วยที่เข้ามาช่วยลดค่า เอฟ ที อะครับทำให้ค่าไฟงวดล่าสุดพฤษภาถึงสิงหา หกแปด เนี่ยถูกลงเหลือหน่วยละ สามจุดเก้าแปด บาท
อือหือ
ส่วนพวกผักผลไม้ที่ราคาลง อันนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างเอื้ออำนวย ผลผลิตก็เลยออกมาเยอะหน่อย อย่างที่เราสำรวจไป สามสิบสอง รายการเนี่ย ราคาลดลงไปถึง ยี่สิบสอง รายการเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามีจุดสำคัญที่ต้องดูต่อนะครับ คือปัจจัยพวกนี้เนี่ยมันมาจากฝั่งอุปทานเป็นหลัก คือมาจากฝั่งการผลิตต้นทุนอะไรพวกนี้ ไม่ได้แปลว่ากำลังซื้อคนมันหดตัวลงไปจนน่ากลัวนะครับ
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เงินเฟ้อพื้นฐานนะครับ อันนี้คือตัวที่ไม่รวมอาหารสดกับพลังงานที่ราคาผันผวนง่าย ๆ ตัวเลขเดือนกรกฎาคม หกสิบแปด เนี่ย เงินเฟ้อพื้นฐานยังเป็นบวกอยู่นะครับ บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ บวก ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ซึ่งมันก็แปลว่า ราคาสินค้าบริการอื่น ๆ โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ยังปรับตัวสูงขึ้นอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้ลดลงทั้งหมด
เข้าใจแล้วค่ะ นั่นคือภาพจากตัวเลขทางการเนาะ แต่ทีนี้พอเราลองหันมาฟังเสียงของผู้คนจริง ๆ บ้าง ผ่านผลสำรวจของ Market Buzz เนี่ย โอ้โห มันเหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลยนะคะ เขาบอกว่ามีคนไทยถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ที่บอกว่ากังวลมากเรื่องค่าครองชีพที่สูงขึ้น คือรายจ่ายมันเพิ่ม แต่รายได้มันไม่ขยับตามไงคะ
ครับผม อันนี้น่าเห็นใจมาก
แล้วความรู้สึกของพวกเขาเนี่ยเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวันทั้งค่าอาหาร ค่าที่อยู่ ค่าเดินทาง มันเหมือนเพิ่มขึ้นตั้งประมาณ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งมันต่างจากตัวเลขทางการที่บอกว่าลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แบบลิบลับเลยจริง
ใช่ครับ ต่างกันเยอะมากเลย
ๆ ลองนึกภาพตามดูนะคะ คือข้อมูลณสิ้นปี หกเจ็ด เนี่ย เขาบอกว่าครัวเรือนไทยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเดือนละ หมื่นแปดพัน กว่าบาท
อืม
แล้วในนั้นเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์หมดไปกับค่าอาหารเครื่องดื่มอย่างเดียวนะคะ
อืม สัดส่วนเยอะทีเดียว
แล้วยังมีภาระหนี้ครัวเรือนอีกเฉลี่ยตั้ง หกแสนหกหมื่น กว่าบาทต่อครัวเรือน โห ตัวเลขพวกนี้มันมันสะท้อนความตึงเครียดได้ชัดเจนเลยนะคะ หลายคนคงต้องรัดเข็มขัดน่าดูเลย
ครับ คงต้องลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ หรือบางทีอาจจะต้องแบบหาทางหยิบยืมเพื่อมาใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ฟังแล้วก็นะคะ อดเห็นใจไม่ได้เลย
ครับ ความแตกต่างที่มันชัดเจนมากๆ ระหว่างตัวเลขทางการกับความรู้สึกจริงของผู้คนนี่แหละครับ ที่มันจุดประเด็นน่าสนใจขึ้นมา ประเด็นแรกเลยคือตกลงแล้วเนี่ย มันคือภาวะเงินฝืดหรือยัง
นั่นสิคะหลายคนก็สงสัย
ทางสนคหรือสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับว่ายังไม่ใช่เงินฝืด เพราะเหตุผลหลักๆ ก็อย่างที่บอกไปคือมันมาจากฝั่งอุปทาน พวกราคาพลังงาน อาหารสด ไม่ใช่ว่ากำลังซื้อหรืออุปสงค์มันหดตัวรุนแรง แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานมันก็ยังเป็นบวกอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่อีกประเด็นที่สองซึ่งผมว่าน่าคิดตามมากๆเลยก็คือ ไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อที่เราใช้วัดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันสะท้อนภาระค่าครองชีพที่แท้จริงของคนแต่ละกลุ่ม แต่ละคนได้ดีแค่ไหนกันแน่
อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับ อย่างที่ทาง ซี อี โอ ของ Market Buzz เขาตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าไอ้ตะกร้าสินค้าที่ใช้คำนวณเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับตะกร้าค่าใช้จ่ายจำเป็นจริง ๆ ของคนส่วนใหญ่ก็ได้ หรือว่าคนแต่ละกลุ่มแต่ละครอบครัวเขามีรูปแบบการใช้จ่ายที่ต่างกันเยอะ ผลกระทบมันก็ไม่เท่ากันทำให้ตัวเลขเฉลี่ยที่ออกมามันดูดี แต่ความรู้สึกจริงของคนจำนวนมากมันกลับต่างออกไป
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนตะกร้าใครตะกร้ามันเนอะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วถ้าช่องว่างระหว่างสถิติกับชีวิตจริงแบบเนี้ยมันยังคงอยู่ไปนานๆเนี่ยเออมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ปัญหาเศรษฐกิจแล้วนะครับ มันอาจจะลามไปเป็นปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิต เรื่องหนี้สินครัวเรือนที่มันอาจจะแก้ได้ยากขึ้นไปอีก แล้วสุดท้ายก็อาจจะไปถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมที่มันถ่างกว้างกว่าเดิมได้นะครับ
อืม ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ มันก็เลยมีความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ตัวเลขสถิติโดยรวมบอกอย่างหนึ่ง แต่ประสบการณ์จริงในชีวิตประจำวันของผู้คนจำนวนมากกลับบอกอีกอย่างไปเลย มันเผยให้เห็นช่องว่างแล้วก็ความท้าทายเหมือนกันนะคะ ในการวัดผลทางเศรษฐกิจให้มันสะท้อนความเป็นจริงได้รอบด้านมากขึ้น
ใช่เลยครับ ในภาวะแบบนี้เนี่ยผมว่านอกจากการที่เราจะคอยจับตาดูกระแสเศรษฐกิจภาพรวมแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะพอช่วยเราได้คือ การหันมาทำความเข้าใจอัตราเงินเฟ้อส่วนบุคคลของเราเองนี่แหละครับ
เงินเฟ้อส่วนบุคคลหมายถึงยังไงคะ
ก็คือลองดูว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นจริง ๆ ในชีวิตของเราเนี่ย พวกค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเดินทางอะไรพวกนี้ มันเพิ่มขึ้นจริง ๆ เท่าไหร่ในแต่ละเดือน การเข้าใจตัวเลขที่มันใกล้ตัวเราที่สุดแบบนี้ อาจจะช่วยให้เราวางแผนการเงินได้ตรงจิตมากขึ้นนะครับ มากกว่าการที่เราจะยึดตามแค่ตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปเพียงอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดูรายจ่ายจริงของเราเป็นหลักเลย
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับทุกๆ คนเลยนะคะ การรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันหนัก รายได้มันไม่พอใช้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่จริง ๆ แล้วการที่เรายอมรับความรู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกกังวลมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
แต่อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ ลองมองหาสิ่งเล็กๆ ที่เราพอจะปรับเปลี่ยนหรือจัดการได้ในชีวิตประจำวันของเราดู ราคาข้าวของมันอาจจะผันผวนไปตามตลาด อันนี้เราควบคุมยากเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ของเรานี้ล่ะค่ะ คือสิ่งสำคัญที่จะพาเราก้าวข้ามช่วงเวลานี้ไปได้ การยังคงพยายามแล้วก็สู้ต่อไปคือสิ่งสำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ